เมื่อนางปาริกาได้สดับดังกล่าวจึงยกมือขึ้นค้อนทวงร้องไห้เกลือกกลิ้งไปมาแทบประหนึ่งว่าจะสิ้นชีพ ทุกขลบัณฑิตก็เหมือนกันได้ร้องไห้รำพันรำพึงถึงพระสุวรรณสามด้วยถ้อยคำต่างๆนานา ในลำดับนั้นพระเจ้าปิลยักษ์จึงตรัสว่าขอพระผู้เป็นเจ้าทั้งสองอย่าร้องไห้คร่ำครวญถึงพ่อสุวรรณสามเลยข้าพเจ้าผู้มีความสามารถในทางธนูจะรับเลี้ยงท่านทั้งสองแทนสุวรรณสามต่อไปไม่ให้ท่านทั้งสองมีความทุกข์ประการใด ข้าพเจ้ายอมทิ้งราชสมบัติจะอยู่ปฏิบัติท่านทั้งสองตั้งแต่นี้เป็นต้นไป ฤาษีฤาษีนีทั้งสองจึงทูลว่าการที่พระองค์จะทรงเลี้ยงอาตมาภาพทั้งสองทำนองพ่อสุวรรณสามนั้นย่อมเป็นการไม่สมควรเพราะพระองค์เป็นพระราชาแห่งอาตมาภาพทั้งสองขอถวายบังคมพระบาททั้งสองของพระองค์ในบัดนี้เมื่อพระเจ้าปิลยักษ์ได้ทรงฟังดังกล่าวก็ทรงยินดีในพระราชหฤทัยจึงตรัสดำรัสต่อไปว่าน่าอัศจรรย์ยิ่งนักที่ท่านทั้งสองกลับยกย่องผู้มีความผิดอย่างร้ายแรงเช่นนี้ ท่านทรงดำริจึงตรัสว่าข้าแต่ท่านทั้งสองผู้เป็นเชื้อชาติของนายพราน ท่านทั้งสองได้กล่าววาจาอันเป็นที่ต้องใจของข้าพเจ้ายิ่งนัก ท่านเป็นผู้ถือมั่นในอปาจายนะธรรม คำว่าอปาจายนะธรรมก็คือความอ่อนน้อมถ่อมตัว ขอท่านทั้งสองจงเป็นมารดาบิดาของข้าพเจ้านับตั้งแต่ตอนนี้เป็นต้นไปเถิด ขอให้พระองค์โปรดเลือกถือไม้เท้าของอาตมาภาพ สุขส่วนของไฟฤาษีฤาษีนีทั้งสอง เมื่อหลังจากที่ได้ทราบความประสงค์ของกษัตริย์ก็ไม่ต้องการความประสงค์ที่กษัตริย์ปิลยักษ์จะมาเลี้ยงดูแทนสุวรรณสามเพราะเหตุว่าพระปิลยักษ์เป็นกษัตริย์เป็นที่นับถือของฝ่ายพวกฤาษีและเป็นเจ้าบ้านเจ้าเมือง แต่ได้แจ้งความประสงค์ว่าขอให้ช่วยนำตนทั้งสองได้ถือปลายของไม้เท้านำฤาษีฤาษีทั้งสองไปที่สุวรรณสามตายเถิด หลังจากนั้นก็ได้มีการเดินทางไปที่พระสุวรรณสามนอนสลบอยู่ยังไม่ถึงความตาย ทุกคนบัณฑิตผู้เป็นบิดาของสุวรรณสามเมื่อไปถึงก็ได้ช้อนพระเศียรของสุวรรณสามขึ้นวางที่ตัก ฝ่ายนางปาริกาผู้เป็นมารดาก็ยกเท้าทั้งสองขึ้นวางบนตักของตน และพากันพร่ำรำพันด้วยคำต่างๆตามความรักของพ่อแม่ลูก ซึ่งเป็นที่โศกเศร้าเป็นที่อาลัยกันมาก นางปาริกาคือมารดาของพระสุวรรณสามเมื่อรำพันดังที่ได้กล่าวมาจึงได้ยกมือขึ้นวางที่หน้าอกของพระสุวรรณสาม เห็นว่ายังมีความอบอุ่นอยู่จึงรู้ว่ายังไม่ตายเพียงแต่สลบไปเพราะพิษยาจึงคิดต่อไปว่าเราจะช่วยชีวิตบุตรของเราด้วยสัตยาธิฐานท่านคิดอย่างนี้แล้วจึงตั้งสัตยาธิฐานขึ้นว่า พ่อสุวรรณสามนี้ยังเป็นผู้ประพฤติธรรมอยู่เสมอมาเป็นผู้ประพฤติเหมือนพรหมอยู่เสมอมาเป็นผู้กล่าวคำจริงอยู่เสมอมาเป็นผู้เลี้ยงมารดาบิดาอยู่เสมอมาเป็นผู้มีความคารวะอ่อนน้อมอยู่เป็นนิจเป็นที่รักของข้าพเจ้าเหมือนชีวิตจิตใจด้วยคำสัตย์อันนี้ขออย่าพิษเหือดแห้งหายไปจากร่างกายของพ่อสุวรรณสามในบัดนี้เถิด พอสิ้นคำศัพท์ดังกล่าว พระสุวรรณสามก็พลิกตัวได้ ลำดับนั้นทุกกุลบัณฑิตจึงคิดว่าบุตรของเรายังมีชีวิตอยู่ควรประกาศสัจจะกิริยาในบัดนี้ครั้นคิดแล้วจึงได้ประกาศสัจจะกิริยาซึ่งมีเนื้อความเดียวกับนางปริกาสุปัญญาที่ได้กล่าวมา พอจบสัจจะกิริยาพระสุวรรณสามก็พลิกตัวกลับอีกข้างหนึ่ง ลำดับต่อมานางสุนทรีเทพธิดาจึงประกาศสัจจะกิริยาขึ้นเป็นลำดับที่สามว่าเราอยู่ในภูเขาคันธมาศนี้ตลอดนาการนาน ย่อมไม่เคยรักไม่เคยเอ็นดูใครเทียบเท่าพ่อสุวรรณสาม ด้วยคำสัตย์นี้ขอจงให้ยาพิษเหือดหายไปจากร่างกายของพ่อสุวรรณสามในบัดนี้ พอขาดคำสัตย์พระสุวรรณสามผู้น่าสงสารก็ลุกขึ้นนั่งได้ทันที นี่คือความเป็นที่รักของมนุษย์และเทพเทวดา พระสุวรรณสามเจริญทางเมตตาพ่อแม่เลี้ยงดูอุปถัมภ์พ่อแม่เป็นผู้ที่มีความอ่อนน้อมถ่อมตนต่อผู้ใหญ่ต่อสัตว์ทั้งปวง เป็นผู้ที่มีสัจจะวาจาเป็นผู้ที่มีกำลังจิตที่รักและเมตตาในสัตว์โลกทั้งปวง ด้วยกำลังดังกล่าวเมื่อถึงการที่มีภัยพ่อแม่คือความเป็นมนุษย์ และนางเทพธิดากับความเป็นเทวดาก็ได้รับการอนุเคราะห์ทั้งต่อจากเทวดาและอมนุษย์ และที่สุดพระสุวรรณสามก็ได้ลุกขึ้นมานั่งในทันที เมื่อพระสุวรรณสามได้ลุกขึ้นมานั่งจึงได้ถวายโอวาทกล่าวว่า ท่านทั้งสามว่าบัดนี้ข้าพเจ้ามีความสวัสดีแล้ว และได้ทูลปราศัยกับพระเจ้าปิลยักษ์ฝ่ายพระเจ้าปิลยักษ์จึงตรัสว่าข้าพเจ้าเป็นคนลุ่มหลงเสียนักหนาเป็นคนมืดมัวไปทั่วทิศ ในเวลาที่เห็นพ่อสุวรรณสามได้กลับชีวิตขึ้นมา แต่ในเวลาที่ได้เห็นพ่อสุวรรณสามได้กลับชีวิตขึ้นมาอีกเล่าในลำดับนั้นพระสุวรรณสามจึงกราบทูลว่า ข้าแต่มหาราชเจ้าคนโดยมากย่อมเข้าใจว่า ผู้ที่เสวยทุกข์เวทนาอันกล้าแข็งมีจิตใจหยั่งลงสู่ภวังค์แล้วมีลมหายใจนิ่งไปนั้นว่าเป็นคนตาย แต่ความจริงยังมีชีวิตอยู่ที่ฟื้นมาได้นี้เป็นด้วยอำนาจของความกตัญญูที่ได้เลี้ยงมารดาบิดา ครั้นกราบทูลดังนี้จึงทูลต่อไปว่าบุคคลผู้ใดเลี้ยงดูมารดาหรือบิดาโดยชอบธรรม ถึงเทพยดาทั้งหลายก็ย่อมพิทักษ์รักษาบุคคลผู้นั้นบุคคลผู้นั้นย่อมได้รับความสรรเสริญในโลกนี้ละโลกนี้ไปแล้วย่อมไปสวยสุขในสวรรค์ เมื่อพระเจ้าปิลยักษ์ได้ทรงสดับดังนี้ก็ประคองอัญชลีขึ้นตรัสว่าข้าแต่พ่อโสนสามข้าเจ้านี้เป็นคนลุ่มหลงมืดมนนักขอนับถือพ่อเป็นที่พึ่งของข้าพเจ้าต่อไป พระสร้อยสอนอพุทธพงศ์นอพุทธพงศ์โพธิสัตว์เจ้าพระสุวรรณสามจึงถวายพระโอวาทแด่พระมหากษัตริย์ ด้วยทศพิธราชธรรมทั้ง10ประการว่า ข้าแต่บพิตรพระราชสมภารเจ้าขอพระองค์จงทรงประพฤติธรรมในพระชนกราชชนนีหนึ่ง ในพระอัครมเหสีในพระราชโอรสธิดาหนึ่ง ในมิตรอำมาตย์หนึ่ง ในภาณะพลโยธาหนึ่งในชาวคามนิคมหนึ่งในประเทศและชนบทหนึ่งในสมณะและพราหมณ์หนึ่งในเนื้อและนกทั้งหลายหนึ่งในสุจริตธรรมทั้งสามหนึ่งครั้นพระองค์ทรงประพฤติธรรมอย่างนี้แล้วจักได้เสด็จอุบัติเกิดในสวรรค์ เทพเจ้าทั้งหลายมีพระอินทร์พระพรหมเป็นประธานได้ไปบังเกิดในสวรรค์เพราะการประพฤติธรรมอันดีทั้งนั้นขอพระองค์อย่าทรงประมาทธรรมเลย จึงเมื่อพระเจ้าปิลยักษ์ได้ทรงสดับพระโอวาทแล้วก็ทรงยินดีเป็นอย่างยิ่งทรงรีบปฏิภาณว่าจะทรงประพฤติธรรมทุกประการ และทรงจะขอขมาโทษต่อพระสุวรรณสาม ทรงอำลาท่านทั้งสามมีพระสุวรรณสามเป็นต้นเสด็จกลับสู่พระนครของพระองค์ทรงบำเพ็ญการกุศลมีทานเป็นต้นในเวลาสิ้นพระชนม์ก็เสด็จสู่สวรรค์ ด้วยอานิสงส์ของธรรมะที่ได้รับการชี้แนะบอกกล่าวจากพระสุวรรณสาม ฝ่ายพระสุวรรณสามก็ทรงปฏิบัติเลี้ยงดูมารดาบิดาของพระองค์และทรงเจริญกสิณจนได้ฌานสมาบัติและไปอุบัติในพรหมโลกในเวลาสิ้นชีพ สมเด็จพระประทีปแก้วบรมศาสดาจารย์ทรงเทศนาชาดกนี้จบลง จึงทรงแสดงพระอริยสัจสืบต่อไปโปรดให้ภิกษุผู้ฟังอยู่ในการดังกล่าวซึ่งมีภิกษุรูปหนึ่ง เป็นผู้เลี้ยงดูบิดามารดาให้ได้สำเร็จพระโสดาปัตติผล และทรงประชุมชาดกคือบอกกล่าวให้พระภิกษุที่ฟังธรรมทั้งหมดทั้งหลายได้ทราบว่า พระเจ้าปิลยักษ์ในชาตินั้นได้มาเกิดเป็นพระอานนท์ พระนางสุนทรเทพธิดาได้มาเกิดเป็นพระนางอุบลวรรณาภิกษุณี ท้าวโกสีสักกะเทวราชได้มาเกิดเป็นพระอนุรุทธะเถระเจ้า ทุกุลบัณฑิตได้มาเกิดเป็นทุกุลบัณฑิตนี่คือพ่อของพระสุวรรณสาม ได้มาเกิดเป็นพระมหากัสสปะเถระเจ้า นางปาริกาได้มาเกิดเป็น นางภัททกาปิลานี ส่วนพระสุวรรณสามนั้นก็คือเราตถาคตคือสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เรื่องดังกล่าวเหตุที่พระองค์ทรงยกเรื่องพระสุวรรณสามขึ้นมาประชุมและก็สั่งสอนให้พระภิกษุสงฆ์ท่านได้ฟังเพราะว่า มีพระภิกษุรูปหนึ่งในสมัยพุทธกาลเนี่ยเป็นลูกของคนที่มั่งมี เป็นลูกของเศรษฐีมีทรัพย์80 โกฏิอยู่ในกรุงสาวัตถีได้ออกบวช เมื่อออกบวชแล้วจึงได้ เล่าเรียนอยู่ในสำนักพระอุปัชฌาย์อาจารย์ตลอด5 พรรษา 5 พรรษาคือครบความเป็นพระนวกะ เมื่อครบถึงพระนวกะ5 พรรษาแล้วก็ได้รับการอนุญาตให้ไปปลีกหลีกเล่นเป็นไปเพื่อที่จะ ไปปฏิบัติธรรมให้ถึงซึ่งความเป็นจริงคือพระนิพพาน ท่านก็เห็นว่าการอยู่ในเมืองสาวัตถีนี้ก็คลุกคลีด้วยพวกญาติเสมอ จึงได้ลาออกจากสำนักไปอาศัยอยู่ในป่าแห่งหนึ่ง ในที่ใกล้ปัญจทคามตำบลหนึ่ง ไปอยู่จนได้12 พรรษาแต่ก็ยังไม่สามารถที่จะบรรลุมรรคผลธรรมวิเศษได้ ฝ่ายมารดาบิดาก็ได้ขัดสนคือยากจนลงโดยลำดับแต่ท่านไม่ทราบว่าท่านอยู่อีกเมืองหนึ่ง วันหนึ่งมีภิกษุรูปหนึ่งเดินทางจากพระเชตวันมหาวิหารไปที่อยู่ของพระภิกษุนั้น พระภิกษุนั้นก็ได้ต้อนรับปราศัยและไต่ถามว่ามาจากไหนภิกษุรูปนั้นก็ได้บอกว่ามาจากพระเชตวันมหาวิหารจึงถามถึงพระภิกษุลูกเศรษฐีจึงได้ถามถึงสมเด็จพระบรมศาสดาจารย์พุทธพระพุทธองค์และพระมหาสาวกว่าเป็นอย่างไรบ้าง พระที่ท่านโคจรมาท่านก็บอกว่า บัดนี้เศรษฐีตระกูลนั้น ซึ่งมีบุตรอยู่คนหนึ่งได้ยินว่าบุตรไปบวชเสียหลังจากบุตรไปบวชเสียตระกูลนั้นก็ได้เสื่อมลงเป็นลำดับจนกระทั่งถือกระเบื้องเที่ยวขอทาน เมื่อภิกษุนั้นได้ฟังก็ร้องไห้ขึ้นในทันใดนั้นภิกษุอาคันตุกะจึงถามว่าเหตุใดท่านจึงร้องไห้ พระภิกษุตอบว่าเพราะตระกูลเศรษฐีนั้นเป็นมารดาบิดาของข้าพเจ้า ภิกษุอาคันตุกะจึงกล่าวว่ามารดาบิดาของท่านตกยากเช่นนี้ก็เพราะท่านเป็นต้นเหตุเพราะฉะนั้นท่านควรจะกลับไปปฏิบัติเลี้ยงดูมารดาบิดาของท่านภิกษุนั้นจึงว่านับแต่เราพยายามมาบำเพ็ญเพียรมาได้12 ปีและยังไม่สำเร็จมรรคผลประการใด การบรรพชาของเราไม่มีประโยชน์เสียแล้วเราควรสึกไปเลี้ยงมารดาบิดาเสียเถิด คิดดังนั้นจึงมอบที่อยู่ให้แก่อาคันตุกะภิกษุ และกลับไปจนถึงหลังวัดพระเชตวันมหาวิหารซึ่งมีทางสองแพร่งคือทางหนึ่งตรงไปวัดพระเชตวันอีกทางหนึ่งตรงไปกรุงสาวัตถีภิกษุนั้นยืนคิดอยู่ในที่นั้นว่าเราจะไปหามารดาบิดาก่อนหรือจะไปเฝ้าพระพุทธองค์ก่อน เมื่อคิดดังนั้นจึงคิดว่าการที่จะได้เฝ้าพระพุทธองค์นั้นเป็นของได้โดยยาก เราควรไปเฝ้าพระพุทธองค์ฟังพระธรรมของพระองค์เสียก่อนรุ่งเช้าจึงค่อยไปหามารดาบิดาครั้นคิดแล้วก็เดินตามทางที่ไปสู่พระเชตวันมหาวิหารได้ไปถึงพระเชตวันมหาวิหารในเวลาตอนเย็น ในวันนั้นพระพุทธองค์ได้ทรงพิจารณาเห็นอุปนิสัยแห่งภิกษุรูปนั้น ในเวลาภิกษุรูปนั้นไปถึงพระพุทธองค์ทรงพรรณนาคุณของมารดา บิดาตามที่มีอยู่ในมาตุโปสกาสูตรเมื่อภิกษุนั้นได้ฟังจึงคิดว่าเราได้คิดว่าจักสึกออกไปเป็นคฤหัสถ์ปฏิบัติเลี้ยงดูบิดามารดาบัดนี้พระพุทธองค์ทรงแสดงว่าผู้เป็นบรรพชิตก็ทำการเลี้ยงดูมารดาบิดาได้เมื่อเป็นเช่นนี้เราก็จักเป็นบรรพชิตอยู่เลี้ยงดูมารดาบิดาต่อไปภิกษุนั้นจึงถวายบังคมลาพระพุทธองค์ไปรับภัตตาหารข้าวต้มในโรงทาน ต่อไปกราบลาพระ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโมธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ